สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการนำเอาระบบ Hardware in the Loop เข้ามาช่วยในการออกแบบระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศใน รถยนต์ไฟฟ้าครับ ซึ่งระบบนะครับก็จะประกอบด้วย MicroLabBox ซึ่งเราจะใช้ MicroLabBox เป็นตัวจำลองระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศ แล้วก็จะมีตัว SCALEXIO System ครับ ก็จะใช้เป็นตัวจำลอง ระบบ Air Condition นะครับ รวมถึงตัว อุปกรณ์อื่นๆของยานยนต์ไฟฟ้าด้วยครับ เช่นมอเตอร์ ระบบเบรก แล้วก็สภาวะแวดล้อมต่างๆ รวมถึงถนนนะครับ ทางแยกทางโค้งต่างๆนะครับ เราก็จะ simulate ตัวยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ในลักษณะของเป็นตัว Digital Twin นะครับ คือสร้างยานยนต์ไฟฟ้าเสมือนจริง และระบบ Air Condition แบบเสมือนจริงนะครับสำหรับเข้ามาช่วยในการออกแบบระบบเครื่องปรับอากาศในครั้งนี้ครับ เราจะใช้ SCALEXIO System ในการทำระบบ Hardware in the Loop ซึ่งในตัว SCALEXIO System เนี่ยนะครับก็จะมีตัว Real Time Processing Unit แล้วก็มี บอร์ดที่เป็น I/O บอร์ดสำหรับจ่ายสัญญาณไฟฟ้านะครับ ทั้งเป็น Digital I/O Analog I/O แล้วก็ Pulse Width Modulation ในการจำลองครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ในการจำลอง ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ สร้างเป็นระบบ Digital Twin ก็คือสร้าง ระบบ รถยนต์ไฟฟ้าแบบเสมือนจริง เพราะว่าเราจะได้ออกแบบระบบ ตัวควบคุมได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สามารถทดสอบได้ ก่อนที่ต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้าของเราจะสร้างเสร็จ ครับ ระบบ Air Condition ของเรานะครับ หรือระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องดีไซน์ก็คือ Air Condition ของเราก็จะต้องทำงานได้ สองโหมดครับ โหมดแรกก็คือเป็นโหมดของ Air Condition โหมดที่ 2 ก็คือเป็นโหมดของ Heater แล้วก็การปรับอุณหภูมิของ Air Condition ของเราเนี่ยก็จะสามารถทำการปรับได้ 2 แบบเช่นกัน ก็คือแบบแรกคือแบบปรับแบบอัตโนมัติ แบบที่ 2 ก็คือปรับแบบ manual นะครับ อย่างตัวอย่างที่โชว์อยู่ในหน้าจออันนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะให้ user ระบบควบคุมของเราเนี่ย เราจะให้ user ในการปรับเปลี่ยนองศา นะครับของ Air Condition ตามที่ user ต้องการ นะครับ แล้วก็ระบบของเราก็จะทำการคำนวณค่าพารามิเตอร์ที่ถูกต้องเพื่อปรับอุณหภูมิ ให้ได้ตามที่ user เป็นคนกำหนด ครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็มีการปรับอุณหภูมิ ในห้องโดยสาร ให้เป็นไปตามที่ user ได้ทำการเซตเอาไว้ครับ ก็คือ 26 องศานะครับ ที่ได้ตั้งค่าไว้ตอนแรก แล้วก็อุณหภูมิที่ในห้องโดยสาร ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับ 26 องศาเช่นกัน ซึ่งจะเห็นได้ลักษณะของกราฟด้วยครับ กราฟก็จะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็คือประมาณ 26 องศา เพื่อให้เราสามารถที่จะออกแบบระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศได้นั้นนะครับ สิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือเราจะต้องจำลอง สร้างรถจำลองขึ้นมานะครับ ให้เหมือนกับสภาวะของรถจริงๆนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องปรับอากาศอย่างเช่น Water Compressor นะครับ หรือว่า แฟนมอเตอร์สำหรับหมุนพัดลมต่างๆตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ระบบอินเวอร์เตอร์ในการควบคุมแอร์นะครับ รวมถึง ขนาดของห้องโดยสาร ของรถยนต์ของเรานะครับ แล้วก็ความหนาหรือความกว้างนะครับของห้องโดยสาร นอกจากนั้นแล้วยังมี ความหนาของหน้าต่างนะครับ หรือว่าวัสดุต่างๆของห้องโดยสารของเรานะครับ ที่มีผลต่ออุณหภูมิ เราจะเซตค่ามอเตอร์นะครับของคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้เป็นไปตามพารามิเตอร์ของมอเตอร์ที่ จะใช้จริงๆในเครื่องปรับอากาศของเรา ก็สามารถทำได้เช่นกันอย่างในโมเดลเล็กนะครับ ซึ่ง ในหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการโชว์การเซตค่าของตัว PMSN Motor นะครับ ที่ใช้สำหรับ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับของระบบปรับอากาศของเรา จะเห็นว่าเราสามารถจะเซต ตัว inductance resistance หรือว่า voltage constant ต่างๆนะครับได้นะครับ หรือว่าค่าอื่นๆได้เช่นกันนะครับ ที่เป็นค่าที่จำเป็นสำหรับมอเตอร์ของเรา ซึ่งในหน้าจอที่โชว์อยู่นี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะ สามารถมอนิเตอร์นะครับค่ากระแสนะครับของค่าคอมเพรสเซอร์แล้วก็แรงดันของคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ค่า torque ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากแอร์ ระบบเครื่องปรับอากาศของเราได้นะครับ นอกจากค่าพารามิเตอร์ต่างๆของเครื่องปรับอากาศแล้วนะครับ เราสามารถที่จะจำลองหรือว่าดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆของรถยนต์ได้อย่างเช่น speed นะครับ torque แล้วก็เราสามารถจะ control การทำงานของรถยนต์ได้ทั้งหมด อย่างเช่นเข้าเกียร์หรือว่าทำการเหยียบเบรกอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับ นอกจากค่าพารามิเตอร์ที่อยู่ในแดชบอร์ดตรงนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถจะดูค่าพารามิเตอร์การทำงานของมอเตอร์ แล้วก็ค่ากระแสหรือว่าค่า SOC ของแบตเตอรี่ของระบบรถยนต์ไฟฟ้าของเราได้นะครับ นอกจากค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะจำลองนะครับ สภาวะถนนหรือว่าสภาวะเมืองนะครับ เพื่อทดสอบการทำงานของรถแล้วก็เครื่องปรับอากาศนะครับ ในการสภาวะในการขับขี่ต่างๆนะครับ รวมทั้งเราสามารถดูการ พฤติกรรมการขับขี่ ได้ในลักษณะของ3มิติ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปข้อดีของการนำระบบ Hardware in the Loop เข้ามาใช้นะครับ เราสามารถนำระบบ Hardware in the Loop เข้ามาช่วยในการจำลองอุปกรณ์ต่างๆ ของระบบยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็สามารถทำให้เราช่วยออกแบบต้นแบบระบบควบคุมได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ